เรียน 5 สำนวนฮิตจาก
Netflix.
ให้จบใน 60 วินาที จากหนังเรื่อง
The Queen's Gambit.
สำนวน
Let's call it a day.
แปลว่า พอแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ จากหนังเรื่อง
Emily in Paris.
สำนวน
Fake it till you make it.
แปลว่า แกล้งเก่งไว้ก่อนจนกว่าจะเก่งจริง จากหนังเรื่อง
The Umbrella Academy Season 4.
สำนวน
Old habits die hard.
แปลว่า พฤติกรรมที่ทำมานานเปลี่ยนยาก จากหนังเรื่อง
Money Heist.
สำนวน
Let the matriarchy begin.
แปลว่า ประกาศให้รู้ว่าผู้นำหญิง อำนาจฝ่ายหญิงกำลังขึ้นมาถือบทบาทหลัก จากหนังเรื่อง
Cobra Kai.
สำนวน
No pain, no gain.
แปลว่า ไม่เจ็บก็ไม่เก่ง รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่ www.taccontest.com หรือ Facebook ของโครงการ